อยู่ระยะ4 เมตร
ปลาลุยสวน
มาน
ปลานิน
โอ้เขาตบมือให้ทั้งบ่อเลย
ได้แล้ว ไหนอะนี่มาแล้ว
เอาอีกจาก10 โต
เขาคอเลยเห็นวะ ขอหน่อย
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยเห็นไหมยกให้ดูหน่อยครับ โอ้ <laughs> โอเคโอ้โห
ขอก่อน
ดีใจด้วยดีใจด้วยเลยอืม
ไม่เจอไม่เจอ นี่หาดูทุกช่องอ่ะ ข้างช่องอะไร
ได้มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่เดือนหรอ
มาแล้วท่านผู้ชม
นี่กูใส่อยู่
สุดยอดเลยโอ้เยี่ยมเลยโอเคขอบคุณมากนะครับดีใจด้วยดีใจด้วยหมานหมานหมาน
อยากให้แต่ได้นั่นแหละเขาว่าเพราะว่าไม่กลัวตายแม่นบ่ ว่าไกลๆนายมา
โอ้ย
ไม่เชื่อก็
เอาเลยตามสะดวก
เอาเลยเอาน้ำบกด้วย
เออ
เราก็อยาก
นี่กดกล่องเองบ้านให้นะ
อย่าง
จะย้ายไหมลูก
โตให้เขาก่อน
โอ้ เออ
ปีหน้ามันจะมา
ใช่มันโตไวด้วย
เราจะได้ช่วยพัฒนาเขา
นั่นน่ะสิ
กินเขาวะลูก
เออ
ตั้งเขากินบ่
กินข้าวไหมไปกินข้าว
ตั้งเขา ตอนนี้สั่งมา อ๋อก็สั่งมาแต่อันนี้
อ๋อ
เซียนเยอะครับปีที่แล้วเขาได้หลายเรามันใช้ของแบบไม่ค่อยมาตรฐานยกที่ไรก็หัก
ครับ อ๋อ
ก็เลยหันมาใช้ยี่ห้อนี้
แพงไหม
ก็ไม่แพงนะ หลักพัน
ครับ
ตอนนี้เอาไปเทสตามบ่อธรรมชาติก็เคยเอาจับ
อืม
3-4 โลขึ้นแล้ว
โอ้ไหวใช่ไหมไม่เป็นไร
ก็เลยมั่นใจว่า ไม่เป็นไรไม่หัก
โอ้ ตัวนี้ก็โอเคเนาะ
ก็เลยมาเล่นยี่ห้อนี้
ครับ
ยี่ห้อเดียวกันนะ
อืมสั่งมาจากไหนเวลาสั่ง
เราก็สั่งตามร้านที่เขามีขายหน้าร้านแต่เราก็ระบุเอายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
อ๋ออุปกรณ์ อืมไปแล้วนั่นน่ะ
ได้อีกแล้ว ไม่นานครับ
โอ้
เข้าดีเถอะ
นั่นน่ะสิ
ดีเอาหลายๆเลยเอาหลายๆเลย
เออ ดีจัง ดีใจด้วยดีใจด้วยเนาะ
อยากให้เขาได้อย่างนี้แหละ
อากาศมันเมื่อพอเขาได้บ่อยๆปุ๊บ เขาก็ มัน
จะเอาเจน้ำบ่หรอ เอาเจน้ำ ด้านหน้าเขา บอก เสียเขามีมารยาทดีนะ
เออเห็นไหมลูกลูกแกมีมารยาทดีเนาะ
อย่าไปซีเรียส ครับก็เหมือนพ่อนั่นแหละ
คุณมังเอง จริงเห็นไหมขนาด
มีความรู้มีความเกรงใจ
เขารู้จัก ความเกรงใจ
มันก็ ได้ดีแล้ว
เออดีดีจังเลยผม
ทางไหนก็ได้ครับ
อืม
แล้วแต่จังหวะ
ไงเกิดมาดี คือไม่ต้องพูดเยอะเนาะแบบคุยคำสองคำเข้าใจกัน เชี่ยแต่
พวกหกล้อรถพ่วง
ครับ แสดงว่าขับบางทีเด็กๆก็ขับได้แล้วเนาะตอนอายุน้อยๆอยู่
เขา มันมีน้องสาวเขาหกล้อใหญ่แล้วก็วิ่งล่องทั่วประเทศแล้วก็ไปเป็นมือสอง
อืม อ๋อ
แต่เด็กเลยขับรถ
ก็เลย เป็นมาด้วยนั่นเลย
ตอนเป็นทหารพอเขาขึ้นไปถามว่ามีความสามารถพิเศษอะไรไหม
อืม
ไม่มีแข่งเล่นกีฬาเก่งไหมไม่เป็น
อ๋อเขาสัมภาษณ์เขาถามใช่ไหม
สัมภาษณ์ถามเล่นกีฬาเก่งไหมว่าไม่เก่งเล่นธรรมดาไม่เก่งไม่เด่น
อืม อืม
แล้วทำอะไรเป็นพิเศษบ้างขับรถใหญ่ได้เขาก็โอ้ต้องการคนขับรถเลย
อ๋อ เออ
รถสิบล้อแล้วหนีน้ำท่วมไปช่วยคนนั้นคนนี้ก็นี่อาจจะได้ไปอยู่ในจุดนั้นนะ
อืม โอ้ใช่เขาถนัดด้านนี้ด้วยเนาะ
เพราะเขา ระบุไว้แล้ว
ครับ ดีจริงๆเลย โอ้ กับที่เขาได้เนาะเราดีใจ
เขา ใครได้ดีใจด้วยหมดเลย
ครับขอให้เขาได้แล้วมัน
ก็ให้เขาได้
โอ้ สนุกดีเนาะได้บรรยากาศได้เพื่อนได้มิตร ทุกๆบ่อ
สังเกตไหมวันนี้นะ
ครับ อืม ฝั่งนี้ปลาจะ
ฟังทางทิศเหนือเนี่ยรู้สึกจะได้แต้มน้อยกว่า
อืม
ถ้านับแต้มทางทิศใต้นี่จะได้เยอะกว่า
ครับ
นะ
อืม
สังเกตดู
อ๋อ ดีจังเนาะ
กองเอ้ย
เนี่ยดูสิ
อันนั้นน้ำอยู่ที่ไอประตูร้านเขาเลย
ครับ อืม
รอยน้ำนะ เยอะมากเลยมันนึกว่ามันจะไปจนหมดเลย
ใช่ โอ้โฮน้ำเยอะจริง
มันปีต่อปีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ๆครับ
อย่างปีนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
นั่นสิเนาะคาดเดาไม่ได้เนาะ เหยื่อหมดเลยแล้วอะ
ที่ว่า ยกแล้วเหยื่อหมดหรือหมดเขาไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเขาทำให้
ครับ
มันจะไปหล่นอยู่ไอ้ตรง
อ๋อ อืม
จะหล่นอยู่ไอ้ตรงที่มันเหยื่อปลาจะมารวมตัวกันเอง
ครับมันได้กลิ่นเหยื่อ
สองเลยเนาะที่เราเห็นเนาะ
อืมเมื่อกี้เราเห็นได้แล้ว2
ครับ
ไปแล้ว อืม
อีกอันที่เขาไม่ใส่เหยื่อเพราะอะไร ปลามันจะมาแทะตรงนั้นนะแล้ว
อ๋อ
เราก็ชาปุ๊บมันจะตก
อ๋อมีสองอันเนาะ
สองมันจะห่างกันประมาณ 10 เซน
ครับ
อันบนนี้เราใส่เหยื่อ
อืม
ไม่ใช่เกิดเราตวัดมามันก็จะเกาะ สองอัน
อ๋อ
อีกอันเข้าปากไง
นั่นผมว่าในความรู้อ๋ออ่านเข้าปาก
อีกอันเข้าปาก อีกอันมันก็เกาะตัวไง
อ๋อ
ที่ว่าเขาใส่สองอัน
ครับไอ้ที่สองอันสองอันเนาะ
ส่วนมากใส่สองอันแต่ว่าเขาก็มีกฎกติกากันไม่เกินสองขอ
อืม อ๋อเหรอ อ๋อเขาระบุไว้เลยใช่ไหมครับ
สมมติว่าไม่เกินหมายความว่าใส่เบ็ดได้คันหนึ่งไม่เกินสองอันติดกัน
ครับ
ใส่หลายกว่านั้นเอาเปรียบกัน
อ๋อ เขาจะรู้ได้ไงว่าเราใส่สองใส่สามถ้า
เขารู้แก่ใจทุกคนเขาก็บอกแล้วไงว่าอย่าเบ็ดไม่เกินสองขอ
อ๋อ อ๋อเขามี
ที่ลงเฟซบอกเขาอะ
อ๋อเขาจะมีบอกรู้กันตั้งแต่กติกาตั้งแต่นั่นแล้วเนาะ
กติกา เอ้า
อืม
โอ้ไง ครับ
โอ้
คันงอเลยเมื่อกี้
เสียดาย อ๋อเอามา
เอาอย่างเขา เผาหมูสับเนาะไข่ดาวบ่ นั่นแหละ
โอ้
ไปให้เขานี่แหละเขามีความไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออเนาะ
ความอดทนสูง
ปาเราไปต่อเนาะอืมให้มันนะพี่เด้อ โอ้เมื่อกี้
รองท้องไว้หลาย
พรุ่งนี้ไปที่ไหนต่อ
แต้มแล้ว
พรุ่งนี้มีงานครับ
เหรองานที่ไหนเนาะนี่
ครับ
งานที่ไหนพรุ่งนี้
งานอยู่ท่าตูมเลย
อะไรอ่ะ
เขาทำงานอยู่ท่าตูมแต่วันนี้วันอาทิตย์ไงเขาหยุดไง
อ๋อเขาทำงาน วันอาทิตย์เหรอ อ๋อ
เขามาเอาปลา ไปลองกินดูว่ามันอร่อยไหมบ่อนี้
<laughs> เข้าใจโอ้พรุ่งนี้มีงานแล้ววันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ เออครับ
อ๋อได้แล้ว
มันไม่ได้แล้วนะโอ้มันก็ได้ทั่วๆ
ไซส์มันสวยอยู่ขอให้ได้แต้มก็โอเคแล้ว
ครับ โอเคครับ
ถ้าว่ามันเริ่ม เลือดจางๆก็วนไปทางนู้นดีถ้าเลือดมันเข้มคืน
โอ้โหเออใช่ใช่ถ้าจะมี เออ ดีจังเนาะว่างๆเขาก็มาอย่างเป็นเช่นอาทิตย์นี้เขาก็มา
ทุกคนส่วนมากก็มีงานนะ
ครับ
พักผ่อน
พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้ปลาได้เนาะอืม ดีใจกับท่านที่หมานๆได้หลายๆท่าน
ดีใจ
เออเนาะ นั่นมีข้าวมาสั่งมากินเลย
ครับ ผม ก็บอกตามรหัสว่า
อืม
อย่างเรา35ใช่ไหมก็บอกเขาเขาก็มาส่ง 3
ครับ อ๋อตามมือหมายเลขที่ระบุไว้ตามเนาะ อืมดีดีจังเลย ไงครับเนาะสู้กันต่อไป อืม
ดูว่าไอ้นี่เขาสวยเนาะ
ก็มีมิตรภาพที่ดี ไหนครับเออสวยเนาะ
ที่ใส่ปลาไหม
แพงไหมเนี่ย
ต้องถาม
พี่อันนี้แพงไหมครับ อุปกรณ์พี่ตัวที่ใส่ปลาน่ะ ฮะ
หลัก 200-300
สอง สองสามร้อยก็ไม่แพงเนาะ
ครับพอ
มันสวยด้วย
สะดวกนะลง
สะดวกด้วยเก็บพับได้เนาะเวลาเดินทาง
มันไม่เกะกะเอาพักมา
ยาวเลยเนาะ เรือยาวเลยเนาะยาว โอ้ดี
ขยับขึ้นขยับลงอันนี้ระยะน้ำขนาดนี้ขยับมาพอดีเลย
ครับ อืม นี่มีแต่เสื้อสวยๆเท่านั้นเลยเสื้อทีมงานเนาะ เสื้อของเซียน พ่อตระกูลบางบานปีบางมารยาทดีมารยาทงามมากเลยเป็นคนที่
อืม แนะนำไปตรงนั้นไม่ไปหรอกพ่อมันหน้าอันนี้เขาไม่ขยับเขารู้ไง
ครับ เขาเป็นคนมีวินัยจริงๆเนาะน่ารักมากเลยชื่นชม เนี่ยเสื้อตัวนี้สวยๆในเสื้อทีมแต่เขาไม่มีสกรีนไว้นะ
ครับ
เออ รุ่นเมื่อกี้พี่เขาได้อันนั้นแหละมันเขาได้แหละ
ได้ไหม
ไม่แน่ใจว่าได้
เมื่อกี้ได้แต้มหรือยังครับ
ไม่รู้แต้มคนไหนได้
ได้แต้มไหม
ยังเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็ได้ตรงนั้นแหละเมื่อกี้ที่เราเห็น
อืม
เนาะ
ครับ
โอ้ดีใจดีใจพาชม ได้เห็นบรรยากาศโอ้ยบิดนี่ยาวมากเลยครับ
ครับช่วง
<coughs>
สายๆเราจะใช้
โอ้
ปลามันจะร้อนแล้วก็ลงไปน้ำลึก
ครับ
ช่วงนี้มันยังไม่ร้อนเราใช้
ใช่สั้นไปก่อน
สั้นไปก่อนปลาข้างฝั่ง
โอ้ เขาจะมีหลายระดับหลายขนาดเนาะ
แล้วแต่จังหวะ
ครับ สุดยอดเลยได้ความรู้เพียบเลย
ตอนนี้ถ้ามันลึก ถ้ามันร้อนมาปุ๊บก็ส่ง อาหารไปหาปากมันเลย
อืม
ลึกๆครับ
ไม่ต้องมาไกลเนาะ <chuckles> ใช่
ลงมาส่งไปเลย
ส่งไปถึงที่เลย โอ้เยี่ยมเลยเมื่อกี้พี่คนนี้แหละได้
ไหน
นี่เมื่อกี้แถวๆนี้แหละเออพี่คนนี้แหละ
นี่คนนี้
กำนันอะไรนั่นน่ะ
ไหน
สกรีน
อ๋อกำนันรวนท่าน
อ๋อ บ่อปลากำนันรวนโอ้บ่อมีบ่อด้วย
บ่อเขาเคย
คอยมันมันเนาะ
ได้กี่แต้มแล้วพี่
อืม
โอ้โห
7-8 แต้ม ดูสิ7-8 แต้มเหรอ มามาถามมาสัมภาษณ์นี่ไงเห็นไหม โอ้
ครับนี่ก็อีกท่านหนึ่งครับ
ครับอ๋อ
ที่วันนี้หมานครับ
มาเนาะ
น่าจะ
ดีใจ
ถ้าไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองของบ่อครับ
อืม
ตอนช่วงนี้นะครับ
ครับ
เวลานี้นะ ก็ดู
คือ
มา ไม้อื่นก็คงยังไล่ไม่ทันครับ
ครับ
ยังไม่มีแต้มก็มี
เนาะ
นี่ได้แล้ว7-8 แต้มนะครับ
ถือว่า
ก็ถือว่าหมาน
เกณฑ์ที่มาทีเดียวเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เยอะอีกด้วยเพราะเวลาเหลือเยอะ
ครับ สุดยอดเลยไม่ก็เอาใจช่วยเนาะ
ครับอะไรก็ฝากบอกกำนันรวนด้วยนะครับ ผมเป็น
อยู่จุดไหนครับ
อ๋อ
อยู่ที่เกษตรวิสัย
สิพิสัย
อ้าว
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวไปเนาะ
ครับผม
โอ้ให้มาเนาะพี่ได้เจอ
อยู่ที่เกษตรวิสัย
เห็นไหม
ตำบลบ้านฝางนะครับ
ครับ
ผมเป็นโปรโมเตอร์ทำบ่ออยู่นั่น
อ๋
ก็
ติดต่อได้
อก็เหมือน
พี่ชัย ดาบชัยแกไปช่วยก็ได้แวะ
อ๋อ
ที่ผ่านไปเมื่อวันที่ 1เมื่อกี้
เวียนกันไปเยี่ยม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
สมาชิกไปเยี่ยมชมได้เนาะ
ได้ครับผม
ขอบพระคุณมากเลย
ที่เขาไป
ก็ติดหรือจะติดต่อที่
เมื่อ
หน้าเฟซนะครับ ซุ้มไก่น้องพอส นาต้าหลิวบ่ยากนะครับ
อ๋อ อ๋อเข้าไปดูได้เลยเข้าไปติดตามได้เลย
เข้าไป
ใช่ครับผม
ได้เลย
ขอบคุณมากมายเลยเนาะวันนี้ได้มาเจอกันเนาะแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งทีเดียวเนาะ ขอบคุณมากๆเลย
ก็ดูว่า คนที่ในจุดนี้เขามีประสบการณ์ดีใช่ไหม
โอ้ อืม ครับ
แต่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรทุกอย่าง
อืม
เทคนิคด้วยนะเทคนิคด้วย
ของเขาด้วยเนาะประสบการณ์ด้วยเนาะ
เทคนิคการปลาตอดเหยื่อ ขนาดไหนค่อยวัดอะไรเนี่ย
ปลากินเบาครับ
เกษตรวิสัยเนาะเดี๋ยวตามไปดูหลังเนาะ
เดี๋ยวตามไป
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่นะขอบคุณมากๆเลยโอ้ดีที่บ้านแล้วตัวบังเองสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ เออนี่สวัสดีด้วยนี่สนุกพาเดินเที่ยวชมพาเดินเที่ยว สัมภาษณ์ เซียนด้วยโอเคตามสบายเด้อ
ครับ
เห็นไหมล่ะ ได้แล้วได้แล้ว คืนติ เห็นไหม โอเคได้แล้วหมดทุกอย่าง
ก็เรื่อยๆเนี่ย
นี่ขอบคุณเซียนทุกท่านเลย ขอบคุณจริงๆ นี่บรรยากาศด้านบนนะครับมีร้านอาหาร
ก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับเอาขึ้นเรื่อยๆเลยปลา เอาขึ้นหมดเลย ขยับไม้ได้นะครับ ตามใจชอบเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้เกี่ยวล้อสบาย โอเค อืม ถ้าเป็นมันเป็นมารยาทเนาะ
ไม่ยากไม่เห็นเขาได้ก็วิ่งไปเบียดเลย
ถ้าเกิดไม่ได้หรอว่ามันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งในการ
ตกปลา
มาตกปลาเนาะโอ้ น้ำใจน้ำจิตนักกีฬาด้วย โอ้
ได้แล้วอุ้ยหลุดอีกแล้วเมื่อกี้นี่ลงทุนเพิ่มอีกนะ
เป็นเด็กรุด นี่นะ โอ้ ครับ
นี่แต่แรกมันไม่ใช่แบบนี้ปรับพื้นที่ให้เป็นคันให้นั่งสะดวก
ปรับพื้นที่เนาะ ครับนั่งสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิม
นี่ นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
นี่แหละกำลังทำนะ
ปรับปรุงให้ดูแบบ
ปรับปรุงนะลงทุนเพิ่มอีกธรรมดาแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้มันเป็น
อื ม
เหมือนกับสระทั่วไปใช่ไหมแต่ก่อน
ครับผม
น่าจะไซส์ใหญ่นั่นเอาขึ้นยากเลยนี่
อืม ฮะ
ยังยกไม่เห็นตัวเลย
เนาะนั่นน่ะ
ยังไม่เห็นตัว
นึกว่าได้แล้วเมื่อกี้ยังยกไม่ได้เนาะ
ยังไม่ขึ้นยัง
ลุ้นตันผู้ชมแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไป
<laughs> ลุ้นกัน
นั่นเห็นไหม โอ้มันแรงเพราะว่า
อ๋อ
ถูกหลังไง
ใช่
นี่มันแรง
โอ้ได้แล้วนั่นไง อ๋อ
สวย เขาก็ไปจับดูสวยดีขายไหม
อืม
ถ้าชอบก็ขาย
อืม
แต่ก่อนมันก็ไม่ค่อยแพงหลักร้อยหลักพัน
ครับ <chuckles> สนุกดี นู่น
เริ่ม
นู่นเห็นไหมน่ะ
ตก นั่นแหละ เริ่มเข้าแล้ว
มันได้เวลาแล้ว
ฝั่งนี้ก็เริ่มตีไข่แตกเริ่มทำคะแนนได้แล้วเริ่มมี
ครับ ใช่ เออ
นับดูเจ้านี้ได้7-8 แต้มแล้วนะ
อืม
ขายไหมขายเราก็เอาไก่มาพอดีไก่ตัวนั้นมันเก่งไง
อืม อืม
เขาก็เลยติดตามไปมีอีกไหมพี่น้องมันผมจะขอซื้อตัวนึงแบ่งอีกไหมอย่างเงี้ย
อืม
ก็เรา
ครับ
ว่าตัวเก่งไม่เก่งก็ว่าพอใช้ได้ไงเขาก็เลยนับถือไปมาเลยคบกัน
อืม อ๋อ
ที่ว่ารอยระดับน้ำที่เรียกประตูนะ
โอ้โฮ
ระดับน้ำ